สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเอมมี่ ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอ็มจะมาแนะนำแอปหาเงินใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มาแรงในตอนนี้เนาะนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของเอ็มนะคะ รบกวนให้ทุกคนนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์เนาะกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอ็มนะคะ วันนี้นะคะ เอ็มจะมานะคะ แนะนำแอปหาเงินอีกตัวนะคะ ก็คือหาเงินได้นะคะ วันละ 15 บาทนะคะ ต่อวันเนาะนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือนะคะ ให้เราใส่ข้อมูลก่อนเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ เขาจะให้ใส่รหัสเชิญเนาะรหัสชวนนะคะ เดี๋ยวเอ็มนะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะนะคะ ถ้าทุกคนคลิกลิงก์ของเอ็มนะคะ รหัสเชิญชวนก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วเอ็มก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้วยนะคะ แล้วอันที่สองนะคะ เขาจะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเนาะ เบอร์โทรศัพท์ของเราเป็นเบอร์ที่เราใช้จริง ๆนะคะ แนะนำเป็นเบอร์ที่เราใช้จริง ๆ เนาะ ส่วนรหัสผ่านนะคะ แนะนำให้เราตั้งเองได้เลยนะคะ แนะนำนะคะให้จดใส่กระดาษไว้เนาะกันลืมนะคะ ให้ตั้งเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองตัวนี้เนาะนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษบนตัวเลขก็ได้นะคะ ตามนี้เลย ของเอ็มนะคะ เอ็มสมัครแล้วเอ็มจะขออนุญาตเข้าไปที่ล็อกอินเลยนะคะ เอ็มขอใส่ข้อมูลเอ็มสักครู่เนาะ ก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแอปเหมือนที่ทุกคนนะคะ อาจจะคุ้นเคยเหมือนแอปที่เคยผ่านมาเนาะ แต่ตัวนี้นะคะจะเป็นแอปมาใหม่เนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรหัสเชิญของเอ็มเลยนะคะ แต่ทุกคนนะคะคลิกลิงก์เข้ามามันก็จะเด้งขึ้นมาเลยเนาะรหัสเชิญนะคะ เอ็มจะขอเข้าไปที่คำว่าหน้าแรกเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าให้เราทำภารกิจเนาะนะคะ จะมีเป็นให้ทำเป็น Facebook นะคะ หลายอย่างเลยนะคะ แต่นะคะสายฟรีนะคะ จะทำได้แค่ Facebook เนาะนะคะ แต่เอ็มจะบอกวิธีทำนะคะ เข้ามาที่คำว่า Facebook เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นจำนวนให้เราเลือกเนาะก็คือตามภารกิจของเราเลยเนาะนะคะ แต่เอ็มจะขอแนะนำเป็นภารกิจของสายฟรีเนาะนะคะ ให้คลิกเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ภารกิจรายวันนะคะ คลิกเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แต่เอ็มนะคะ เอ็มกดรับไปแล้วนะคะ1งานเนาะนะคะ ก็จะสามารถรับได้3งานต่อวันเนาะนะคะ ก็จะได้งานละ5บาทนะคะ ก็จะได้ วันละ15บาทนะคะ ทุกคนก็ไปบวกลบคูณหารเอาเนาะว่ามันได้เท่าไหร่นะคะ ต่อวันเนาะก็15บาทนั่นแหละค่ะ เดือนหนึ่งก็บวกลบคูณหารเอาเนาะนะคะ เอ็มก็จะ ให้ทุกคนนะคะมากดที่คำว่ารับภารกิจนะตรงนี้เลยนะคะกำลังรับงานอยู่นะคะให้คนคลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้เลยนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะ เลื่อนตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นรูปภาพให้มันตรงกับปลาโลมาเนาะเดี๋ยวจะขอเลื่อนให้ดูนะคะ นี่นะคะ ถ้าเลื่อนตรงแล้วเราก็ปล่อยนะคะ ก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกเนาะเราก็จะได้รับงานแล้วนะคะ แล้วก็มาคลิกเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนนะคะแล้วก็มาเลื่อนเหมือนเดิมค่ะ เลื่อนให้มันติดกันแบบนี้นะคะ เราก็จะได้งานเพิ่มนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเอ็มก็จะออกมาที่หน้าแรกเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ออกมาอีกนะคะ มันก็จะให้เรากดซ้ำอีกเนาะ แล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่คำว่าภารกิจเนาะนะคะ คลิกเข้าไปที่คำว่าภารกิจ ก็จะมีงานขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เขาจะให้เรานะคะ เข้าไปนะคะ น่าจะไปกดไลค์นะคะ กดไลค์ Facebook เนาะ แล้วก็แคป แล้วก็ส่งงานเขานะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะ คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ มันจะมีข้อมูลบอกเนาะขั้นตอนภารกิจ สักครู่นะคะ ไลค์เนาะ ขอให้ทำให้กดไลค์ภารกิจนะคะ อ๋อ ให้ทุกคนคลิกเข้ามาที่คำว่ากระโดดนะคะ นี่นะคะก็จะเด้งมาที่หน้า Facebook เลยนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะ เข้าไปที่คำว่ากดไลค์เนาะ กดไลค์นะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะ แคปหน้าจอเนาะ นี่นะคะ พอทุกคนแคปหน้าจอเสร็จนะคะ ให้ทุกคนเขาออกมานะคะ ที่หน้าแรกของมันเลยเนาะ สักครู่นะคะ นี่นะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะ ใส่รูปภาพนะคะ รูปภาพที่เราแคปไว้นะคะ นี่นะคะ แล้วให้คลิกไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าเลือกนะ ตรงนี้เลือก นี่นะคะ แล้วเราก็ คลิกคำว่า ส่งมอบนะคะกำลังส่งมอบ มอบไปเมื่อกี้นี่ค่ะ เพราะว่ามันอาจจะช้าเนาะ เพราะว่าแอปมันอาจจะดีเลย์นะคะทำที่เอ็มทำเมื่อกี้เลยนะคะ มันอาจจะช้านะคะ มันก็เลยแบบส่งมอบประมาณนี้นะคะ มันช้านะคะ ก็ทำเหมือนที่เอ็มทำเลยเนาะนะคะ ก็จะได้3งานต่อวันเนาะ ก็วันละ5บาทนะคะ ทุกคนก็ไปบวกลบคูณหารเอาเนาะนะคะ ก็ได้15บาทนะคะ ต่อวันเนาะ คลิกเข้ามาที่หน้าแรกนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่าของฉัน เราต้องรอนะคะ ให้เงินมันขึ้นเนาะ เพราะว่าอาจจะช้านิดนึงนะคะ แล้วให้ทุกคนค่าทุกคนจะถอนเงินนะคะ ให้คลิกเข้าไปที่คำว่าถอนเงินเนาะ เอาการเติมเงินนะคะ ก็เป็นการเติม VIP เนาะ เติม VIP ก็คือตอนนี้เลยนะคะ ที่คำว่า VIP นะคะ ก็ให้เราเติมนะคะ ก็ตามภารกิจเนาะ ภารกิจเยอะเราก็ได้เงินเยอะนะคะก็คือค่าแบบ3งานนะก็จะได้15วัน 15บาท ขอโทษค่ะ 15 บาทต่อวันนะคะ แต่ถ้าทุกคนเพิ่ม VIP ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะได้เยอะขึ้นเนาะ เพราะว่าตอนนี้เอ็มยังไม่มาเล่นให้ดูนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้านะคะ เอ็มจะมาทำการถอนเงินให้ดูเนาะว่ามันถอนยังไงนะคะ ใช้เวลากี่วันเนาะ นะคะ แต่ถ้าแบบทุกครั้งนะคะ ทุกคลิปเลยเอ็มจะบอกนะคะว่าการลงทุนนะคะ ย่อมมีความเสี่ยงเนาะนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะลงทุนนะคะ แนะนำให้คิดไตร่ตรองดีๆก่อนเนาะ เงินที่จะลงทุนไม่จำเป็นต้องเป็นเงินที่เดือดร้อนเรานะคะ เป็นเงินซื้อขนมเงินที่แบบเหลือใช้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะนะคะ ก็จะมาบอกข้อมูลคร่าวๆให้ทุกคนได้รู้นะคะว่า แอปหาเงินตัวนี้นะคะ ก็ทำงานได้อยู่นะคะ หาได้ 15 บาทต่อวันเนาะนะคะ แต่ถ้าทุกคนอยากทำภารกิจอื่นๆก็แนะนำให้ทุกคนเติม VIP เอาเนาะ แต่เอ็มจะย้ำทุกคลิปนะคะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ แต่แอปที่เอ็มเอามาใหม่นะคะ ก็จะเป็นแอปแบบล่าสุดเลยเนาะนะคะ ก็ให้เล่นเป็นสายฟรีจะดีนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เสี่ยงอะไรเนาะนะคะ ก็ถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆเกี่ยวกับแอปหาเงินนะคะ เอ็มก็จะมาแนะนำเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนดูกันจนจบเนาะนะคะ ครั้งต่อไปนะคะ เอ็มก็จะมาลงคลิปนะคะ แอปหาเงินเรื่อยๆเนาะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแอปหาเงินใหม่ๆต่อไปเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ บาย